ดีไม่ไปยาวแล้วไปนี่เลย
ใช่ใช่ดีมไปเล่นนู่นเลย ปืนดีมมันเป็นต้องเล่นสั้นนู่น
เป็นไงพี่โดนลุมอ่ะ
เต้ยเข้ามาเลยลูก
ครับพี่ผมไปขี้มา แต่เมื่อกี้แบบ ตาเมื่อกี้พี่บัสคือแบบโคตรโยนอ่ะจริง
โอ้โทษทีโทษที
เออเลือดพี่น่ารักจังอ่ะพี่
ไอ้อะหลังๆมาเริ่มโดนแต่หัวแล้วอะ
น่ารักวะล่ะเลือดอะ
แล้วหน้าไม่เด้งด้วยนะ ทีพี่บัสยิงยังหน้าเด้งทีคนอื่นยิงหน้าไม่เด้งงง
<laughs>
มันน่าจะมีไอ้อันนี้ปะ
อุ้ย
พวกทะลุเกาะอะ
อุ๊ย
หน้ากากอะ
อ่าน่าจะเกี่ยว
โอ้ my god
นั่นแหละมีตรงนั่นห้องนั่นแหละ
เป็นห่วงแล้วนะคะ
ระวังอ้อมมา
ยังไม่ได้สักคิวเลยอะ
ลองมันหันตัวไหนอยู่เนี่ย
มันโอ้โหทำไมมันเหลือเยอะจังอะ
<laughs> แล้วดูเลือด
จริง
เอบนมันยิงมาเมื่อกี้พี่
อ่าอ่า
ชนะก็คือปาฏิหาริย์
พี่ยิ้มพี่ มาแล้วพี่
ครับ
อ่าเห็นละเห็นละ
พี่ยิ้มพี่ พี่อ่าน Solo Leveling ยังพี่ ตอนที่170อ่ะ
เฮ้ยอะไรอะเรื่องอะไรอะ
ก็โซโล่ไงพี่ Solo Leveling อ่ะ
เงียบๆสิ หัวแคนฉันจะกำลังจะทำงาน
Solo Leveling เรื่องอะไรอะ
ก็อีก
อ๋อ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 
อีก
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ๋ออ๋อ ตอนใหม่มาแล้วใช่ปะ
แต่ของเรา ใช่อีก2 วันตอนที่171มาตอนนี้ถึง170ละ
นั่นแหละอยู่หลัง
อืม
แท่นแน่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 
ดีละดีละพี่ดองไว้อยู่พี่ดองไว้อยู่
เอาเลย
รำคาญมันมาช้า
เราตั้งแต่ตอนไหนอะ
โอ้ยพี่บาสพี่บาสสู้ๆพี่บาสอ๋อมาแล้วมาแล้ว
ดองได้ตอน
ตุย อุ้ยพี่บาส
ของผมดองตั้งแต่ตอน167อะไปอ่านมาเมื่อกี้
โอ้โหถึงว่าหายไปไหนมา
แต่ขี้ไง
พี่ดองเนี่ย พี่ดองตอนล่าสุดเนี่ยแล้วก็ดองได้ตอนหนึ่งแล้วตอนนี้ถ้ามาอีกก็สองตอน
อ๋อ หนุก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 เลยอะ
แล้วย่องเพื่ออย่างเงี้ยดังตุกตักตุกตักอะ
กะ
ไม่มัน
มันคงมาอยู่แล้วล่ะ
มันวิ่ง หนีละ
ของเรามันไม่
วางวางวางเอาEXP เหีย มาตาละ
มันหนีเลยอะ
เรียบร้อย ผมนี่ตาค้างเลย
ทำดีแล้วอ่ะ <laughs>